เปิดคำสั่งเสียสุดท้าย หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม ประกาศจากวัดทานทหารหรือวัดห้วยด้วน เรื่องการมรณภาพ ของพระราชมงคลวชราจารย์ หรือหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม ว่าเจ้าคุณพระราชมงคลวชราจารย์ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ และอดีตเจ้าอาวาสวัดทานทหาร ได้ถึงแก่การมรณภาพในวันนี้ ซึ่งคือวันศุกร์ที่ 24 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2566 เวลาประมาณ 1:35 น.ที่โรงพยาบาลกรุงเทพ ด้วยอาการสงบ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายวรพลผู้สิงห์ ไวยากรณ์วัดห้วยด้วน เปิดเผยว่า ขณะนี้คณะกรรมการได้เปิดกุฏิหลวงพ่อพัฒน์ เพื่อเข้าไปตรวจสอบเงินที่หลวงพ่อพัฒน์เก็บเอาไว้ เพื่อนำมาใช้จ่ายในการจัดงานศพ โดยพบว่า มีเงินสดประมาณ 200,000 บาท โดยขณะนี้ทางคณะกรรมการได้เข้ามาดูเงินสด และดูเงินในบัญชีธนาคาร โดยยังไม่ได้เบิกออกมา เพราะยังอยู่ในชื่อหลวงพ่อพัฒน์ ทางนี้ สำหรับเงินที่เข้ามานั้น จากการตรวจสอบพบว่า เป็นเงินสดที่ญาติโยมได้นำมาบริจาค และถวายให้กับหลวงพ่อ สำหรับร่างของหลวงพ่อพัฒน์ จะมาถึงวัดในวันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายน 2566 ประมาณ 14 นาฬิกา โดยกองพิธี จะมีการจัดงานต่อไป ซึ่งในเบื้องต้น จะตั้งศพหลวงพ่อประมาณ 15 วัน โดยจะสวดพระอภิธรรมทุกวัน ซึ่งร่างของหลวงพ่อ ได้สั่งเสียไว้ให้เก็บบรรจุร่างไว้ ไม่มีการประชุมเพลิงแต่อย่างใด หลวงพ่อพัฒน์ เกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2465 สิริอายุ 101 ปี บวช 77 พรรษา เป็นพระเกจิอาจารย์ชาวนครสวรรค์ สร้างวัตถุมงคล สร้างเหรียญต่างๆ เพื่อนำปัจจัยรายได้ มาร่วมกันสร้างสาธารณสมบัติให้กับประชาชน หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม เป็นบุตรของนายพุทธและนางแก้วก้อนจันเทศ อุปสมบทเมื่อปีพ.ศ. 2489 ณ วัดสะทะเล โดยมีหลวงพ่อยอดวัดเขาแก้วเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการซัว วัดสาทะเล เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าปุญญกาโม โดยท่านเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียน และท่านยังได้เรียนวิชาเมตตามหานิยมกับหลวงพ่อชับ วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้ง จังหวัดอุตรดิตถ์ และท่านยังได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสเป็นเวลา 6 ปี หลังจากนั้นท่านได้กลับมาจำพรรษาที่วัดสะทะเล แต่ต่อมาท่านย้ายมาอยู่วัดทานทหาร วัดห้วยด้วน ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2513 จนถึงปัจจุบัน ได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดทานทหาร ในปีพ.ศ. 2564 ได้รับพระราชทานพัดรอง ที่ระลึกงานบรมราชาภิเษกสมณศักดิ์ พ.ศ. 2505 เป็นพระครูประทวน สมณศักดิ์ที่พระครูพัฒน์ปุญญกาโม พ.ศ. 2526 เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นตรี ที่พระครูนิวิตปุญญากร พ.ศ. 2543 เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นโท ในราชทินานามเดิม พ.ศ. 2545 เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นเอก ในราชทินานามเดิม พ.ศ. 2564 เป็นพระราชาคณะชั้นราช ที่พระราชมงคลวชราจารย์ไพศาลศาสนกิจ มหาคณิสร บวรสังฆาราม คามวาสี วันศุกร์ที่ 24 พฤศจิกายน 2566 พระครูนิมิตศรีลาภรณ์ สม ทิตะสีโล เจ้าคณะอำเภอหนองบัว นายกิตติลิ้มสิริชัย นายอำเภอหนองบัว พันตำรวจเอก เดชาศรีชัย ผู้กำกับสภ.หนองบัว พร้อมด้วยผู้นำชุมชน คณะกรรมการวัด ประชาชนบ้านห้วยด้วน ร่วมประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดงานศพ พระราชมงคลวชราจารย์ พัฒน์ปุญญกาโม เบื้องต้นเพื่อรอคณะทีมงานวัฒนธรรมจังหวัด เตรียมงานพระราชพิธีสำหรับกำหนดการพิธีต่างๆ ขณะนี้อยู่ในระหว่างรอความชัดเจน จะแจ้งให้ทราบต่อไป